สวัสดีครับ มาต่อสอวน.เคมีปี 67 ข้อ 50 กันครับ ข้อนี้บอกว่าเมื่อนำสารละลายโซเดียมซัลเฟตเข้มข้น 0.1 โมลาร์ปริมาตร 200 เนาะ เราเขียนสูตรโซเดียมซัลเฟตได้ไหมครับ ก็คือโซเดียม Na2SO4 ให้ปริมาตรกับความเข้มข้นมาแสดงว่าเราสามารถโยงไปหาอะไรได้ เราโยงไปหาโมลได้นะครับ ผสมกับสารละลายโซเดียมคลอไรด์ซึ่ง 2 ตัวนี้ไม่ทำปฏิกิริยากันใช่ไหมโซเดียมคลอไรด์ก็เข้มข้น 0.15 โมลต่อลิตร ปริมาตร 200 จะถามว่าความเข้มข้นของโซเดียมไอออนในสารละลายผสมเป็นเท่าใดในหน่วยโมลาร์ หน่วยโมลาร์ก็คือโมลต่อลิตรใช่ไหมหลักการนะครับ เราคิดง่ายๆเลยครับ เรามองอะไรที่เป็นโมล เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมโยงไปหากันเองเนาะโซเดียมไอออนตัวนี้มันก็มาจากการแตกตัวของโซเดียมซัลเฟตและโซเดียมคลอไรด์เนาะพอมันแตกตัวมันก็จะอยู่ในสารละลายใช่ไหมสารละลายหลังผสมนะครับที่มีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตร 200 กับ 200 ก็รวมเป็น 400 ฉะนั้นเราก็จะหาโมลของโซเดียมที่แตกตัวมาจากทั้ง 2 ตัวนี้เราก็ไปเริ่มที่โซเดียมซัลเฟตก่อนแล้วกัน เราทำตัวนี้ครับความเข้มข้นกับปริมาตรตรงนี้ให้เป็นโมลทำให้เป็นโมลทำยังไงดี ก็ใช้ความเข้มข้นคูณกับปริมาตรได้เลย เดี๋ยวทำตรงนี้เลยนะครับโอเคเราก็เอา 0.1 0.1 โมลต่อลิตรใช่ไหมคูณกับปริมาตร 200 เราทำเป็นมิลลิก็ได้ครับ แล้วพอลิตรตัดปุ๊บ เราก็จะได้เป็นโมลที่เป็นรูปแบบของมิลลิโมลเนาะก็จะได้ 20 มิลลิโมล อันนี้เป็น 20 มิลลิโมลของโซเดียมซัลเฟตและอีกตัวหนึ่งก็คือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์เข้มข้นเท่าไหร่ 0.15 กับ 200 ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวคูณตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราเอา 0.15 อันนี้ก็เป็นโมลต่อลิตร คูณกับปริมาตร 200 นี่จริงๆ ถ้าเราเข้าใจจากอันแรกเนี่ย เราก็สามารถเอาเลขมาคูณได้เลยเนาะพอเรารู้แล้วว่าตัวเลขคูณกันก็จะได้เป็นมิลลิโมลเหมือนกันคูณกับ 200 มิลลิลิตรก็จะได้ 30 มิลลิโมลนะครับ โอเค อันนี้ได้อะไรมาแล้ว ได้โมลของสารตั้งต้นมาแล้ว ต่อไปเราก็มาดูที่การแตกตัวเนาะเรามาเริ่มที่โซเดียมซัลเฟตนะครับ Na2SO4 แตกตัวให้อะไรNa ก็ต้องเป็น Na บวก เวลาเราแตกตัวสารประกอบไอออนิกเราก็ใช้การคูณไขว้ถูกไหมเราคูณไขว้อันนี้นะ เหมือนว่าอันนี้เป็น 1 นะครับ อันนี้เป็นก้อนที่ห้อย 1 คูณไขว้ไปปื๊ด Na ก็เป็น Na บวก Na จะเป็นบวกเดียวแน่ๆนะครับ หมู่ 1 เป็นบวก 1 เสมอแล้วก็ SO4 2 ลบ อย่าลืมว่ามันห้อย 2 มันก็ต้องให้ไอออนมา 2 ด้วยแบบนี้ ถ้าโซเดียมไอออนแตกตัวตามอัตราส่วนโดยโมลเป็น 1 ต่อ 2 เท่า เราก็รู้เลยนะครับว่าโซเดียมซัลเฟตเริ่มต้นคือ 20 ก็จะให้โซเดียมตรงนี้ 40 เลยถ้าสำหรับการทำข้อสอบแบบ Speed Test เราก็เอาไปคิดต่อได้เลย งั้นอันนี้แสดงวิธีทำซะหน่อยนะครับ ก็คือโซเดียมซัลเฟตเริ่มต้น 20 มิลลิโมล ก็จะแตกให้โซเดียมไอออนเท่าไหร่ อัตราส่วนเป็น 1 ต่อ 2 ก็คือ 40 มิลลิโมลนะครับ โอเคไหม ต่อไปก็ไปหาโซเดียมไอออนที่แตกตัวมาจากโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งอันนี้เราเห็นอัตราส่วนเป็น 1 ต่อ 1 เรามีโซเดียมคลอไรด์อยู่ 30 รู้เลยนะครับว่าโซเดียมไอออนก็ต้องได้ 30 ตามอัตราส่วน 1 ต่อ 1 แล้วเราก็เอา 30 ตรงนี้ครับไปบวกกับ 40 ก็ได้ 70 ก็จะเป็น 70 มิลลิโมลของโซเดียมไอออน ส่วนด้วยปริมาตรรวมหลังจากผสมกันแล้วปริมาตรก็จะเป็น 400 ใช่ไหม400 มิลลิลิตร ตัดมิลลิหาเลขตอบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาลองมาแสดงวิธีทำกันต่อ NaCl แตกออกเป็น Na บวกกับ Cl ลบ ดุลสมการโดยอัตโนมัติเรียบร้อยเป็น 1 ต่อ 1 โซเดียมคลอไรด์ NaCl เริ่มต้นที่ 30 มิลลิโมล 2 ตัวนี้เป็นเกลือที่ละลายน้ำได้ดีใช่ไหมเพราะว่ามันมีโลหะหมู่ 1เนาะ ก็จะให้โซเดียมไอออน 30 มิลลิโมลเหมือนกัน นั้นตอนนี้เรามี Na รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ Na ที่มีอยู่คือ 40 บวก 30 เท่ากับ 70 มิลลิโมลนั่นเอง ก็คือใช้ที่แตกตัวมาเนาะในหน่วยโมลตรงนี้มาบวกกันนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปหาความเข้มข้น ความเข้มข้นเราต้องการหน่วยอะไร หน่วยโมลต่อลิตรใช่ไหมโมลาร์มันคือโมลต่อลิตร โมลคือโมลของใคร โมลของโซเดียมไอออนก็คือที่แตกมาแล้วเป็น 70 มิลลิโมล ส่วนด้วยลิตรนะครับ สารละลายรวมกันเป็น 400 แต่เราจะใช้มิลลิเนาะ เพราะว่าข้างบนเราเป็นมิลลิโมล ข้างล่างเราก็บวกเป็น 400 มิลลิลิตร เราก็จะพบว่ามิลลิมันก็จะตัดกันไปแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็หาเลขง่ายๆเลยเนาะ เราน่าจะใช้ 4 หารทั้งเศษและส่วนใช่ไหมเพราะว่าเพื่อให้ส่วนข้างล่างเป็น 100 4 ตรงนี้เป็น 100 4 หารตรงนี้นะครับ ได้ 100 4 หารกับ 70 เป็น 17.5 เนาะก็ได้แล้วครับคำตอบก็คือ 0.175 โมลต่อลิตรครับ ก็ได้ความเข้มข้นของโซเดียมไอออน 0.175 ก็ตอบข้อขอไข่เลยครับ